สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่จะสอบตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่น68นี้นะครับท่านจะต้องเข้าใจเรื่องบทบาทของนักพัฒนาหรือว่านักพัฒนาชุมชนนะครับให้ถี่ถ้วน คือเราจะต้องพิจารณาไว้เสมอหรือตระหนักไว้เสมอว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างมีสติรอบคอบและมีระบบขั้นตอนนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีซึ่งกันระหว่างนักพัฒนากับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับส่วนเรื่องวิธีการที่นักพัฒนาเรานะครับจะเข้าไปถึงประชาชนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปต่อไปเนาะสิ่งแรกที่นักพัฒนาของเราจะต้องทำก็คือเข้าไปหาประชาชนนะครับเปรียบเสมือนเพื่อน ให้ทราบถึงความคิดของประชาชนว่าปัญหาที่เขากำลังประสบอยู่จะต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ประชาชนเกิดความคิดที่จะทำให้เกิดความเป็นอยู่ของตนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ และบทบาทที่สำคัญนะครับของนักพัฒนาชุมชนวันนี้นะครับพี่ๆน้องๆที่เตรียมตัวสอบนะครับท่านตั้งอกตั้งใจดูให้ดีนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับที่นักพัฒนาชุมชนเราจะต้องนำไปใช้นะครับเผื่อว่าออกข้อสอบเราจะได้รู้บทบาทหน้าที่ของเราว่าขอบเขตของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างบทบาทของนักพัฒนาหลักใหญ่ๆเลยนะครับก็มีอยู่3ตัวนะครับไม่ว่าข้อแรกเนาะเป็นผู้เชื่อมประสานนะครับเป็นผู้เชื่อมประสาน แล้วก็เป็นผู้ร่วมปฏิบัติและอีกอันหนึงก็คือเป็นผู้ส่งเสริมเผยแพร่นะครับ3ตัวนี้ผู้เชื่อมประสานผู้ร่วมปฏิบัติผู้ส่งเสริมเผยแพร่นะครับคือนักพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยครับจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของเรานะครับว่าการเชื่อมประสานเนี่ยเชื่อมประสานอย่างไรท่านเห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็นการนำนะครับนำในที่นี้นะครับก็คือการชักนำนะครับนักวิชาการหรือการบริหารของรัฐนะครับของภาครัฐไปถึงประชาชน การนำในที่นี้นะครับก็คือการนำนักวิชาการท่านเห็นไหมครับนักวิชาการเนี่ยให้ไปถึงประชาชนนะครับนักวิชาการการด้านการบริหารไปถึงประชาชนและอีกอันนึงก็คือชี้นำประชาชนเพื่อไปพบนักวิชาการนะครับเพื่อรับบริการตามความต้องการถูกต้องเหมาะสมนะครับในที่นี้น่าจะหมายถึงเรื่องหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับอันนี้บทบาทหน้าที่ของนักพัฒนาเรานำนะครับในตรงนี้อีกอันนึงประสานนะครับประสานอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานภาคของเอกชนนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในด้านการพัฒนานะครับและก็การประสานอีกอันนึงก็คือการติดตามงานนะครับการติดตามงานเมื่อเรานำเจ้าหน้าที่นักวิชาการหรือหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดที่มาให้ความช่วยเหลือหรือให้ความรู้แก่ประชาชนแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือคอยติดตามและรายงานผลให้กับหน่วยงานนั้นได้รับทราบนะครับ บทบาทของนักพัฒนาชุมชนของเราอีกอันหนึ่งนะครับคือผู้ร่วมปฏิบัติ นะครับผู้ร่วมปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการนะครับวางแผน ร่วมวางแผนนะครับสำรวจข้อมูลทั้งปวงนะครับร่วมกับราษฎรร่วมกับพี่น้องชาวบ้านนะครับหรือตัวแทนวางแผนพัฒนานะครับรวมทั้งนะครับในเรื่องของจัดรวมกลุ่มชักนำประชาชนเข้าร่วมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มต่างๆนะครับร่วมกันคิดปรึกษาทำแผนหรือทำกิจกรรมนะครับในข้อนี้ และร่วมลงมือช่วยนะครับช่วยปฏิบัติกับประชาชนในเรื่องของโครงการต่างๆนะครับในที่นี้นะครับ และ การสำรวจนะครับและการสำรวจ เรื่องของข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องบทบาทของนักพัฒนาเราอีกอันนึงนะครับเราจะเป็นผู้ส่งเสริมเผยแพร่นะครับผู้ส่งเสริมเผยแพร่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการฝึกอบรมนะครับการฝึกอบรมเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้เพิ่มพูน ทักษะแก่ประชาชนในด้านไม่ว่าจะเป็นอาชีพรายได้นะครับด้านการดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนเป็นต้น ส่วนในเรื่องของการสาธิตนะครับเป็นผู้มีส่วนผู้ส่งเสริมเผยแพร่เนี่ยสาธิตนะครับสาธิตเนี่ยก็คือทำการทดลองนะครับสาธิตกิจกรรมซึ่งเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับให้กับประชาชนได้เข้าอกเข้าใจและเห็นประโยชน์ของกิจกรรมหรือโครงการนะครับที่ทางหน่วยงานของรัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนำหรือว่าเป็นนโยบายมาให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับให้ประชาชนได้รู้ถึงความรู้ใหม่ๆนะครับได้ทำความเข้าใจได้เห็นประโยชน์นะครับของกิจกรรมโครงการนั้นๆนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือการประชาสัมพันธ์นะครับการประชาสัมพันธ์เราเนี่ยมีหน้าที่เผยแพร่นะครับความรู้ความคิดผลงานที่ราษฎรได้ร่วมมือนะครับการจัดทำไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการแผ่นพับหรืออะไรต่างๆในการทำงานทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับไม่ว่าการ ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายสื่อวิทยุปัจจุบันนี้จะมีเฟซจะมีไลน์นะครับก็ สามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงนะครับในการทำงานนะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อจะเป็นการ นะดึงดูดนะครับ ดึงดูดความสนใจนะครับความสนใจให้กับราษฎรในชุมชนหรือพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนอกจากนะครับชุมชนตลอดถึงหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานอื่นๆถ้าได้เห็นเราปฏิบัติแล้วพี่ๆน้องๆนะครับถ้าใครเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยจะรู้ว่าเอ๊ะข้อนี้สำคัญนะครับถ้าเราปฏิบัติโครงการได้ผลสำเร็จแล้วไม่มีการเผยแพร่นะครับบางทีเนี่ยก็หน่วยงานก็ไม่ได้รับทราบนะครับประชาชนที่มีความสนใจอยากรู้อยากเห็นก็ไม่รับทราบถ้ามีการเผยแพร่ ผ่านสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมออนไลน์ Facebook ไลน์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างสื่อสิ่งพิมพ์นะครับก็ปัจจุบันก็จะเห็นว่าอบทนะครับอบตเทศบาลอบจหลายที่หลายแห่งก็จะมีการนำพานะครับประชาชนผู้นำนะครับของในแต่ละพื้นที่เข้าไปรับการฝึกอบรมนะครับไปเขาเรียกว่าไปศึกษาดูงานนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อจะได้ผลักดันส่งเสริมนะครับให้กิจการงานของในหมู่บ้านเนี่ยได้เจริญแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับอันนี้เป็นบทบาทของนักพัฒนาของเรานะครับซึ่งถ้าใครเข้าใจในหลักการตรงนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าหากว่ามีข้อสอบเราสามารถตีโจทย์ตีประเด็นได้นะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามพจสายเมียวที่เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่เตรียมตัวสอบทุกท่านครับฝากเป็นกำลังใจกด ไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยนะครับขอบคุณครับ